ตำนาน
กูก็คิดว่าจะออกซะแล้ว
ยิงซะชิดขอบเลย
โอ้ล้ำปะวะติดโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โห จะหมุนไปทำไมแล้ว
อื้อหือหลุยส์วิโก้เอ็งยิงปั่นโค้งไง ปั๊บ โอ้โห เปลี่ยนเป็นกูด้วย
เอ้า
ยิง
มันแตะเองอะ
โอ้โห
ฮะ
ฮะ ทำอะไรเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โหยิงง่ายแท้วะ
มันฟาวอะไรอ่ะ ได้บอลคือฟาวเลยอ่ะ อะไรวะ